มาดูนกน้อยกันนะครับทุกคน ลูกนกน้อยรอแม่ รอแม่รอพ่อมาป้อนอาหารกันนะครับผม ขณะนี้นกน้อยกำลัง รอแล้วรอแล้วตัวเล็กๆน้อยๆนะครับรอแม่ กับพ่อมาป้อนอาหาร นะครับผู้ชมอ้าว หิวแล้วแม่หิวแล้วแม่อ้าว แม่ไปไหนนาะ ความน่ารักของนกนะครับผม พ่อแม่ของมันกำลังไปหาอาหารมาให้ลูกนะครับ ก็เหมือนกับคนนะครับผม เลี้ยงลูกก็ไปหาอาหารมาให้ลูกกินนะครับ ดูรอแม่นอนอาปาก พะแงบพะแงบพะแงบอยู่นะครับ หิวแล้วหิวแล้วไปไหนนาะทำไมไม่เห็นมานาะ แม่ไปหาอาหาร นานจังเลยนะครับผม ดูแล้ว หิวมากเลยเนี่ยอ้าปากรอแล้วไปไหนนาะแม่หายไปไหนนาะ รอนานจัง แม่มาจะมาแล้วนะ ได้ยินเสียงแม่แล้วอ้าปากรอแล้วไปไหนเนาะแม่อยู่ไหนเนาะ มาไวแม่อ้าปากรอแล้วไปไหนเนาะอ้าปากรอแล้วแม่ เห็นแม่มาเลยอ้าปากรอแล้วแม่ไปไหนวะ หิวแล้วอ้าปากรอแล้ว หิวหมดแล้วแม่จ๋าอยู่ไหน ลูกๆหิวแล้วอาหารมาแล้วยังโอ้ย อ้าปากรอก็ไม่เห็นมาเลย นอนดีกว่าอ้าวนอนดีกว่านอนดีกว่า นึกว่าแม่มานอนดีกว่า แล้วได้ยินเสียงแม่มาแล้วได้ยินเสียงแม่มาแล้ว เสียงแม่เปิดประตูมาแล้วไปไหนนาะ ได้ยินเสียงแม่มาแล้วไปไหนอาปากรอแล้วแม่มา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 ป้อนอาหารให้ลูกเร็ว ลูกอาปากรอแล้วได้ยินเสียงแม่แล้วเมื่อกี้ไปไหนนาะแม่นะ มาลูกหิวแล้วไปไหนวะ ได้ยินเปิดประตูแล้วนะไปไหนวะแม่เนี่ย อ้าปากรอแล้ว มาป้อนอาหารเร็วๆลูกหิวแล้ว หิวแล้วอาปากรอแล้วแม่ลูกหิวแล้วไปไหนเนาะ มาไวๆแล้วโอ้ย นึกว่าแม่มา หลับอีกแล้วนอนหลับอีกแล้ว ลูกก็นอนอ้าวมาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่เอามาอาหารให้ลูกแล้วโอ้ ตากล้องไม่ดีเลยไม่เห็นแม่เลยเนี่ยเห็นแต่ขาอ้าวเห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแม่แล้วมองกล้องอย่างดีเลยแม่น่ะอ้าว ป้อนอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยลูกโอ้ไปแล้ว ป้อนอาหารแล้วก็หนีแล้วแม่ไปเอาอาหารมาเลาะ มาให้ลูกอีก ไปแม่ไวๆไวๆลูกหิวแล้วได้กิน 2-3 ตัวเลย มาอย่างน้อ แม่ไปแล้ว อาปากค้างรอเลยเนี่ย ลูกคนนี้ยังไม่ได้กินนะแม่อาปากค้างรอแล้ว รอนานแล้วไม่เห็นมาสักที มีแต่แม่มาพ่อมาอย่างน้อรอพ่อก่อนเนาะพ่อมาตอนไหนเนาะ แม่ไปตั้งนานแล้วพ่อยังไม่เห็นมาเลยแม่มาป้อนแล้วพ่อมาเร็วๆพ่อ แม่นกน้อยมาป้อน หนอนให้ลูกแล้วแต่ว่าพ่อไปไหนเนาะพ่อยังไม่มาเลยเนี่ย พ่อมาย่างมาเร็วพ่อหิวแล้ว อ้าวพ่อมาแล้วพ่อมาป้อนหนอนแล้วโอ้ได้กินแล้วหนึ่งตัวเอาตัวไหนยังไม่ได้กินมาอ้าปากรอเลยอ้าวพ่ออีกแล้วตัวหนึ่ง พ่อนกมาแล้วตัวสีแดงฉ่ำเลยไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่ ช่วงคอนะครับ พ่อนกสุดหล่อมาป้อนอาหารลูก ไปแล้วพ่อก็ไปแล้วไปหาอาหารมาแล้ว โอ้ ป้อน2ตัวนะครับ ออกไปแล้วรอแม่อีก คิวแม่มาหรือเปล่าเนาะ ได้แต่นอนรอ พ่อกับแม่มาป้อนอาหารนอนก่อน สักพักเดี๋ยวก็แม่มานะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมนกน้อยน่ารักไหมครับ ขอบคุณครับที่มารับชม ตัวน้อยๆอ้าปากรอพ่อรอแม่นะครับผมขอบคุณครับ
เห็น เขาไปขับรถไปทางอีสานเนาะ ไปแว่อยู่ ไปพัก เราก็นั่งมานำเราก็นั่ง ข้อยก็เคยเห็นน่ะก็แต่ว่าเรา เฮ็ดเรือน เราก็ส่งเจ้าไปหั้นไปเรือน ก็ไปพักอยู่ในอุดร ตลาดสายทอง ไปเฮ็ดอยู่ ไปคนทำงานคนงานเนาะ ไปพาเมียบ้านอยู่เราก็ <laughs> เขาไปพาเมียบ้านอยู่เดะล่ะ เฮ็ดให้มันได้กินซื่อซื่อไป เราก็บ่ต้องหาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ หาเงินเข้าธนาคารให้ว่าซื้อเสื้อ ซื้อเอาซื่อซื่อไปจ่งไว้เฮ็ดหยังก็ได้ 3 ปีพอได้เมียบ้าน เลี้ยงมันให้ตายมาแต่บ้าน คือมันได้ยินเสียงมัน
รู้จักว่าแอบถ่ายบ่น้อ นกน้อยที่น่ารักเลย รอแม่มาป้อนอาหารนะครับผม อีกบ่กี่วันเพิ่นก็สิบินแล้วเด้นี่ อีกสัปดาห์หนึ่งมาอัปเดตอีกทีนะครับ นกน้อยน่ารักพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังขนปงขนบัวกำลังขึ้นหลายๆเว้ย นอนหลับปุ๋ยเลย มีความสุขหลาย ความสุขแฮง เป็นเด็กน้อยมันก็มีความสุขจั่งซี้ล่ะ ใหญ่ขึ้นมาก็ต้องทำงานหากินคือเก่าพี่น้อง ก็คือคนคือกันน่ะเนาะ ตอนน้อยๆก็นอนท่าพ่อท่าแม่มาป้อน ใหญ่ขึ้นมาก็หาอยู่หากินคือว่าน่ะเนาะ พี่น้องว่าบ่ เบิ่งดู ตาฮักคัก